ลาบเหนียวแซ่บๆกันนะมื้อนี้
ละเอียดเด้อแม่เด้อมื้อนี้เดี๋ยว
จ้า
เข้าไปหาผักอยู่บ้านกินแซ่บๆคุยลาบเหนียวๆ เนี่ย
เห็นผักกำลังปงยอดงามงาม
ลาบแบบ บ้านเฮาสมัยตะกี้นะเหนียวๆตุยๆนี่
จ้าแม่น นี่แหละ
เอา จัดไป เอาละครับนี่คือของแท้แน่นอนเฮ็ดแบบสมัยตะกี้นะโอ้โหนี่
นี่ จ้า สมัยแตะกอนนี่ละ
เออเหนียวตุยๆเลย
เดี๋ยวเลือดนิดนึงแล้วก็มาคั่นให้มันตุยสักกันอ่าเริ่มปรุงแล้วค่ะปรุงจ้า
อ่า เลยคุณแม่ นัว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 
นัวนัวเอ้ยนัวนัว
เผ็ดเผ็ดจังหน่อย อือหือ ข้าวคั่วหลายๆตัวตะกี้
อืม ขัวหลายๆ อันนี้ของแท้
ขมอำลำพ่อ
เออ
นี่ต้องใส่เกลือจังหน่อย
น้ำปลาใส่เกลือจักหน่อยอ่า
ครับผม อ่าถูก สุขอนามัย เฮ็ดแบบโบราณแต่ว่าเราสวมถุงไหมถุงมือเพื่อให้ ถูกสุขอนามัยครับผมเนี่ยครับ
ปรุงแล้วเราก็มาคั้นจักหน่อยนี่นี่นี่มันสิตุ้ยเลยจ้ะเห็นปะ
อืม แต่ เห็นว่าโอ้โห
นี่ปั้น ปั้นใส่กำมือได้เลย
ครับผมแม่ชิมหรือยัง โอ้โห หอมแต่หลายๆอ่ะ โอเคยังนะเอาชิมชิมชิม
นี่เสียวตุ้ยซ้ำเลยพ่อเอ้ย
ชิมชิมพ่อพ่อ โอ้โหเอา
อืม
โอเคนะ
หืมสุดยอด
ไปไปหาผักเข้า
แซ่บ
ผมมาถึงบ้านเรียบร้อยโอ้พี่น้องเลย เอาละครับผมมาถึงบ้านถึงซองคุณแม่เก็บเฮ็ดหยังอยู่แม่เก็บผักเก็บหญ้า
เก็บผักจ้า
ไปกินกับ
เก็บยอดเม็ก
ไปกินกับลาบเหนียวแบบโบราณเฮาเนาะ
อ่า ผักกันจองก็งามงาม
อ่า เอาจัดไปจัดไปแม่
แต่
พูดน่ะสะเดาคงสะเดาแขกอ่ะ
นี่กำลัง กำลังงาม
กำลังงามกำลังงามนี่แหละกินกับป่นกินกับลาบแซ่บดีจังละแม่
เฮ้ ย
ฮะ จัดไปจัดไป ตัวน้อยๆเฮา เอาไว้ เฮ็ดกินครับผม ต้นหอมต้นหอมก็มีพี่น้องปลูกไว้ เฮือนไว้ซ่าน พ่อบ่ได้ซื้อก็เจ้าเอา ไปพ่อแม่เอาไปล้างน้ำจัดการจัดพระเขามา
โอ้ลูกโดดแดงใจวายอยู่บ่
หยิบมาติ
เอาบ่
เอามาเอามา
โอ้ยตัวน้อยๆกันหลายเนาะกระดกเนาะ
เผ็ดแท้ๆเด้อ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
นายฮ้อยเผือกวิธีสามเฮาครับผม
อ้อกันคือเก่าเวลาเก่าแต่หมองใหม่มื้อนี้
มาเด้อมากินข้าวแล้ว เฮ้ยมองไว้ในมองเก้าเนี่ยหลังบ้าน
<laughs> อยู่หลังบ้าน มาเบิ่ง มาเบิ่งสวนผัก โอ้ยพวกกำลังงามผักอิหยังก็เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
ย้อนอยากกิน
ผักกาดผักกาดน้อยก็ กำลังก้อย
ย้อนอยากกินผักแซ่บๆก็เลยเฮ็ดก้อยมากินก้อยเหนียวแบบโบราณบ้านเฮา
<laughs> จ้า
สไตล์บ้านเฮาเก็บผัก
มีหมดทุกอย่างผัก
คุยกันนะ
พอแต่เอาไปกินอยู่ร้าน <laughs> กินอยู่บ้านอยู่ร้านให้พี่น้องได้กินนำ
แม่น
มาเด้อจ้าเด้อ
ให้โชคดีก็ได้กินน้ำกัน
พี่น้องทั้งไกลทั้งไกลมา ลาบเหนียวนำกัน
อืม
อืมผักกาดหินน้อย
หอม
<laughs> โอ้ขนาดส่ำนี้ก็ยังหินแล้วเด้พ่อ
อืม
อืม
อืม ผักหยังกัน
ผักใส่ <laughs>
ผักใส่กับแม่ อืม มาลักกินนกสองตัว
เจ้าของเพิ่นบ่อยู่มาลักกินผักเพิ่น <laughs> อืม ยอดมะระ เขากำลังแซ่บพี่น้องเอ้ย อันนี้ยอดผักเม็ก <laughs>
กินเอง ง่ายๆครับใส่กระทงกระถางไป อืม ดูบักพริกมันเป็นแต่แซ่บ
ไปบ้านว่าหั้นได้ ยอดเขียงมาน้องสาวไปขุดมาให้โอ้ยรู้ว่าอยากได้หยังไปขุดมาให้ ยอดเขียงกับยอดไส้ตันได้ได้ดังใจแล้ว ไว้ถ้าหมก หนูหมกกบหมกเขียด อืม
อืม ลาบมันก็แซ่บ พี่น้อง
เดี๋ยวไปหอมมากินจักสองสามกันนะพ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปทางนั้น
อืมเด็ดเลย
หืม
เด็ดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ถึกด่า
อืม อืม นี่เด็ด
เขาลีเอาเอา
อืม
รู้จักลิขี้ตาบ่ต้นหอมบ่
เด็ด
อืม โอ้
กินผักสดแบบนี้ก็มีแห้งพี่น้อง
ผักใส่
ก้อยแบบนี้ อ่า เฮ็ดแบบบ้านเฮาสมัยกี้ คั้นใส่มดดงมดแดงมันก็มี คือว่า เราบ่คั้นใส่มดแดงเราก็
<laughs> คุยกันนะ อืม
คั้นใส่เลือด แต่ว่าส่วนมากเพิ่นสิบ่ใส่เครื่องใน เพราะเครื่องในมันสิให้เละ พอคั้นแข็งตันตัน มาก้อยเลย ปั้นน้ำมันออก
หอมดีผักเม็ก
เขาเลยเอิ้น ลาบ เหนียวแบบโบราณ
อืม
แต่ว่า
นี่ได้ใจคัก
คนเฮ็ดจะต้อง สวมถุงหมวกถุงมือจักหน่อย <laughs> ทำความรักษาความสะอาดจักหน่อยครับ
แมงวันก็อยากนำ โดนๆได้จั่งมาหลังบ้าน อืม
ก็อยากแต่มัน อ๋อ
หอม <laughs>
มันหอม ขนาดคนยังหอมเลย
อืม มาเข้ากันแท้กับผักเม็ก เนี่ยมาลักกอง อ่า แซ่บพอเอ้ย มีแห้งแบบนี้ มือๆได้ส่ำนี้ก็ ส่วงล่ะ <laughs> เฮ้ย ยามเก็บก็ย้านแต่บ่อิ่มผักก็ดาย ว่าได้กินเก็บแต่พอกิน
แต่แขกนี่
ผักเม็กมันสิส้มอุ้ยฮ้วย
อืม
กับก้อยอำลำลาบกับลาบอำลำหยัง
สมัยกี้เวลาเราปั้นน้ำเนื้อออกเราสิเอา ไปเป็นน้ำต้ม ต้มพวกกระดูกกระเดี่ยวต่อ
ลูกโดด <laughs>
ซดน้ำมันร้อน มื้อนี้เราบ่ได้เฮ็ดเบิ่งเนาะแม่เนาะ
อืมกินอย่างเดียวแข็งๆ
กินอย่างเดียวกันแขนกินลาบเหนียวกันแขนเลย อืม กาดหิน
ผักงามๆ
ผักกาดหินกับพอดี
บ่แห้งๆเนาะ
อ๋อ
โอ้ ส่วงแล้วบัดนี้ อิ่มแล้วเด้พ่อเอ้ยมัน
เฮ็ดให้เบิ่ง เฮ็ดให้ลูกหลานเบิ่งวิธีการเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยสมัยแต่กี้เพิ่นหมดเลย
ต้มไปก่อน
อันนี้จั่งซี้เนี่ย เราไปเฮ็ดเป็นลาบหมกก็ได้ ลาบหมก
ไปถากก๊อกสอง
เฮ็ดเป็นลาบคั่ว
หมกก็ได้คั่วก็ได้พ่อ
แม่น มันแซ่บ
อืม หมดแล้วบัดนี้ผัก
เอาล่ะครับผม เฮ็ดให้เบิ่งครับผมให้ลูกให้หลานเบิ่ง เพื่อไว้เป็นอนุสรณ์เนาะ อืม
<laughs>
นี่ล่ะคือ คนแต่กี้มันกินแบบนี้ครับ
อืมยังอีกคำหนึ่ง
เอาละครับผม สำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแรงกับทุกท่านครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาหน่อยนะครับผม
เป็นกำลังใจให้สองตายายเนาะ
ครับผม
สำหรับมื้อนี้ขอตัวก่อนนะจ้า
กินข้าวบ่แซ่บก็ลุกขึ้นมาครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า